เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าอะไรครับคนคิด
อ่า
ในนี้มีอะไร
ล่าของในสถานที่
โอเค
อ้าวในนี้มีอะไรก็ได้
เฮ้ย
อะไร
ชื่อแม่งโคตรฉลาดเลยเนี่ย
เออล่า
นึกว่านักประพันธ์
ในนี้มีอะไรบ้างเหรอ
ล่าของในสถานที่
อ่าได้ได้
โอ้โหฉลาดที่หายเลยเฮ้ยขัดหน่อยเนี่ยรอขัด
อะไรก็ได้ได้
เอาฉลาด
อยู่ไอ้เนี่ย
นึกว่าอย่างดีอย่างงามด้วย
เนาะ
ชื่อโคตรโง่เลยเนี่ย
โอ้โหโคตรฉลาดพวกนี้แม่ง
ล่า ล่าอะ
ล่าของในสถานที่
ล่าของในสถานที่ครับผม
น่าเล่นสุดๆ
เชื่อเลยแค่ได้ยินก็ตื่นเต้นเลยนะ
เออ รอบนี้แก้มาแล้ว เออ
เชี่ยขนลุกหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาแนะนำเกมเลย
อยากเล่นมากเลยนะ
แนะนำเกมครับผมกฎเกมง่ายๆเลยคือแต่ละรอบจะมีคนกำหนดสถานที่มาหนึ่งสถานที่แต่ละคนก็พูดไปเรื่อยเลยว่าในสถานที่นั้นอ่ะมันมีอะไรบ้างพูดไปเรื่อยเลยจนกว่าจะหมด แค่นี้เลยใครแบบตอบไม่ได้ก็แพ้
จังหวะจะไม่มีใครต่อได้
ก็เริ่มจากที่ตลาดแล้วกันแล้วผมจะบอกว่าในตลาดเนี่ยมีเนื้อหมู
มีเนื้อไก่
เนื้อปลา
เนื้อเป็ด
อ่ะมีไข่
มีไข่
ไข่อะไร
เอาไข่แบบสะโคงไข่ว่าไม่เอาไข่เป็ดไข่ไก่
อ่าอ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันลักไก่
ไข่หมูไหม
ไม่ใช่ไม่มี ไม่เอา
มีมันหมู
ได้นี่ได้นี่อนุมัติ
เนื้อวัวไงไม่มีใครเนื้อวัว
เนื้อวัวแล้วคนแรกเลย
ใคร
มีเนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อหมู
เอาเนื้อหมูเลยว่ะเออเนื้อหมูดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่
เอาไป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 
เหี้ยไอ้คนคิดชื่อเกม
เอาตามมึงอะ
เนื้อวัว
ตากัว
เนื้อวัว
เนื้อวัวไปแล้วไม่เอาแบบบัววากิวนะ
เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัว
ตลาดไม่มีนะ
มีเต้าหู้
เฮ้ยมีน้ำมัน
มีวุ้นเส้น
มีผักมีเส้นครับ
ไข่ปลาไง
ไข่ปลาอะไร
ไข่ไปแล้วไม่เอาไม่เอา อ๋อไข่แบบไข่ปลา
ที่เรียนบอกเราแบบไม่ใช่
เอาไข่ไปแล้ว
มึงบอกว่าไม่ใช่ไข่ไก่นี่มึงบอกเอง
อ๋อไม่เอาสปีชีส์ไข่แต่ได้แต่ได้แต่ได้อ่ะอันนี้ให้อยู่อันนี้เห็นภาพอยู่
ไข่ปลาเหรอกูก็ต้องมีกุ้งอยู่แล้ว
เอา
เฮ้ยอย่าไปคิดอย่าไปคิด
เนื้อปู ปูแล้วกันปูแล้วกันเนื้อเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวมันงง
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมมี
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนมี
ปลานิลไง <laughs> ไปปลากูก็ไป
ปลานิลนะ
อืม
อ่า ไป น้ำมันหอยมีซื้อนะตลาดสด
มีสบายนาง
ไป ไปหมดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะปลา
ตับหมู
ตับหมูอ่ะได้
ตับไก่
ตับไก่ให้รอบสุดท้ายได้แบบมันอยู่ในสปีชีส์ตับเอาเป็น
เหี้ย
ไส้ย่างมีแน่นอนตลาด
มันก็อยู่ในสปีชีส์ข้างในอยู่แล้วล่ะ
เอามันไม่ตับไง
มีหมูปิ้ง
อ่าหมูปิ้งได้
ไก่ปิ้งไงก๊อปอีกแล้วกูอะ
โอ้โห
ปิ้ง
มีหมูปิ้งมีไก่ปิ้งก็ต้องมีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวไก่เนาะเอ้ยมีข้าวเหนียวกับไก่ย่างอะไรต่อดีวะเอาเป็น น้ำด้วยดิอ๋อ
สาม
เป็น
สอง
สอง
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
หนึ่ง
โอ้โหคนคิดโจทย์เนี่ยคิดชื่อเกมแล้วยังคิดโจทย์อีกตอบไม่ได้นะ
เออ
เฮ้ย
แต่พี่สองจ้ะ
เป็นไปได้ยังไงวะ
ไปพี่เจมต่อให้เหลือคนเดียว
เอาเกมต่อเลย
ปลาท่องโก
ปลาต้องโกมีครับ
สังขยาไง
โอ้โหเฮีย
สังขยามีต้องอยู่ด้วยกัน
มึงทำแฟรนไชส์กับกูปะเนี่ย
น้ำเต้าหู้ไง
อ่าเต้าหู้มีนะ
ก็ต้องมีน้ำเต้าหู้อยู่แล้ว
น้ำตาล
อ่าน้ำตาล
ซูชิ
ฮะอะ
เฮ้ย
เฮ้ยตลาดอะไร
ตลาดอะไรตลาดอะไร
5 บาทไม่ละ5 บาท
ตลาดอะไร
ตลาดอะไร
ตลาด
ตลาดสดนะ
ตลาดสดนะ
มึงไม่บอกตลาดสด
ไม่บอกตลาดโทน
ตลาดสดนะ
ตลาดสดมีเนื้อหมูโอ้โห มีเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วแบบไอ้พวกที่บอกว่าของขายของกิน
มี
ตลาดสดที่อะไรมีหมูที่เหนียวข้าวเหนียวปิ้งเนี่ย
มันต้องมีอยู่แล้ว
มีตอน
มี
นี่
เช้าตอนเช้า
ไปดูตรงนี้ก็ได้
กูทำงานมา
เออไปดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยขับรถไปเลย
เออ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อ
ไปเลย
เนี่ยเกลือ นี่
เกือบมีครับผม
เรือ พริกไทย
แต่มี
อ่าต้องมีไปที่ผักแหละพวกผัก
กี่เดือนนะส่วนนี้
ไปที่ผักแล้ว
ผัก
ผักไม่เอาแบบผัก
ไม่ผมเจาะผมเอาหมดเลย
เอา เอาหมดเลยก็ไม่จบเลย
เออก็ผมเอาหมดเลยผักอ่ะ
อ่าได้ได้ได้ผักได้อยู่
เอาผักทุกผักเลยผัก
กึ๋นไก่
อ่าถึงไก่ได้นะเป็นเครื่องในเคยพาไปแล้วแล้วมีคนพูดด้วย
รู้ตัดแค่ตอนนี้
เนื้อวางเนื้อวาง
เออ
เนื้อ
<laughs> อย่างเงี้ย
เนื้อจิงโจ้เนื้อจิงโจ้
ปลาไหลแล้วกัน
เอาปลาไหลบางทีบางที่ก็มีนะ
ไม่มี
ไม่เป็นไรไทยไม่เป็นไรไทย
บางที่ก็มีนะอันนี้
มีเต่า
อุ้ยเต่า โอ้ย
มีเต่าก็ต้องมีกบนี่
ฮะ
เริ่มเป็นอาหารป่าแล้วไอ้เหี้ย
กบมีครับ กบ
ฮะ
มีกบมี
หมีตลาดนี้
เต่าตั้งแต่เต่าอะ
เต่าคิ้วบางก็อาจจะมีอยู่
มันจะมีแบบบ้านที่ขายเต่าไปให้ปล่อยเว้ย
เออเคยเห็นอยู่
ไอ้เต่าเนี่ยกูไม่รู้เขาซื้อแดกไหมแต่กูเคยเห็นมันเดินในตลาด
เออเคยเห็น
เออ เฮ้ยถ้าเดินผ่านอย่างนี้ต้องมีหนูนะ
เออผ่านอย่างนี้ไม่ได้เอาของในตลาด
เอาตลาดอยู่ตลาดเหมือนกัน
เอา
เอาของขาย
มึงไม่ได้บอกแต่แรกมึงบอกของที่ตลาดอะ
เอา เออ
โอ้โห
ตั้งโจทย์ไม่เคลียร์ไงก็ได้
งั้นหนูนาเลยมึงไปเลยหนูเลย
บังนะเนี่ยบังนะเนี่ยไม่กูแมลงสาบเลย
อ่าดอกไม้ไหว้พระอ่ะ
อ่ะแต่ว่าพระมีทางตลาดเช้า
มีพระมีพระ มีเดินผ่านอยู่นะ
<laughs>
ไม่ได้
เฮีย
เป็นนอกแล้วเขาเรียน
เอาละสัตว์มีสังฆทานนี่
มีขายทางทานตลาดใกล้วัดเขาจะ
ก็มี
มี
ได้
มีสามหมูอ่ะ
มีสัตว์หมูให้กูเป็นเขียงมีเขียงกูเอาเป็นเขียง
เอามี เอามีมี
ได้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 
อ่ะมี
ดูเป็นเขียงหมูไง
อ่ะกูยากละ
หนึ่ง
ดอกบัว
ดอกบัวได้เอ้ยแต่มันอยู่ในสังฆทานหรือเปล่า
อืม ก็
สังฆทานจะมีดอกบัว
สังขารที่อะไรดอกบัว
บางที่แหละ
เอ้ยอยู่ในดอกไม้ไหว้พระหรือเปล่า
ไอ้ดอกไม้ก็นั้นไงดอกดาวเรือง
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเคถือว่ามีไหวพริบในการเอาตัวรอด
เฮ้ย
บัวเราไปแล้วนะ
เนี่ยมีเกลือแล้วต้องมีน้ำปลาต้องมีน้ำปลา
น้ำปลาไม่มีผมจะอยู่
จะยังไง
จำได้จำได้
ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์
อืม
เนี่ยเจาะจงซะด้วย ถึงยี่ห้อ
อืมมีอะไรวะ
สาม สอง หนึ่ง
มีเนื้อลิง
โอ้โห
เนื้อลิงเนี่ย
ขายไข่
ขายไข่นี่
ตลาดอินเดียไม่ไหนเนี่ย
เหี้ยจำไม่ได้ละ
ไป
นี่
หลุดแต้ม
เก็บสอง
อันนี้กว้างๆเลยห้างสรรพสินค้า
โอ้โหคุยกันยาว
นี่คุยกันยาวนะ
คุยกันยาว
ใครพี่ก็เอาไปอีกอย่าง
กินชั่วโมงบินปะเนี่ย
ๆกางเกงยีน
อ่ะมาหมดแล้วขนมทุกอย่างไอ้เหี้ย
อืมขนมทุกอย่าง
เดี๋ยวแม่งตอบเลยเทโต้เลยเดี๋ยว
นี้กูไปเลยรองเท้าทุกอย่างเลย เป็นของกู
อ่างั้นก็เสื้อทุกอย่างก็เป็นของกู
ได้
ไล่ประกบลงมา
มี food court
คุณขอทั้งหมดเลยนะไม่เอาแบบเนื้อตรงนะเอาคุณขอคือเอาไปหายไปเลย
เออ ฟู้ดคอร์ท
ร้านอาหารทุกอย่าง
นี่กูอะร้านแว่นนี่ร้านแว่น
อย่า
อ่าร้านโทรศัพท์อืม
โรงหนัง
อ่าร้อย
รถเข็น
อ่ามีรถเข็นถูกต้อง
อืม
ไม่นี่เงียบเนี่ย
แล้วเขียนต้องมีรปภอยู่แล้วเพื่อเป็นคนรักษาความปลอดภัย
มีรปภนะ มีลูกค้า
อืม
มีพนักงานทั้งหมด
เฮ้ยไม่ใช่รปภได้ได้ได้ให้อยู่รปภ
พนักงานต้องมีอะไรผู้จัดการไงสัตว์ทุกคนที่ร้านอ่ะ
เฮ้ยก็ถือเป็นพนักงานนะ
เฮ้ยผู้จัดการอันนั้นพนักงาน
ผู้จัดการก็ถือเป็นพนักงานนะ
เฮ้ย
พนักงานทั้งหมดหรือเปล่า
เออผู้จัดการเป็นพนักงาน
มึงบอกว่าพนักงานทั้งหมดนะ
challenge ปะเนี่ย challenge ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ต้อง challenge แล้วป่ะ
เขาบอกว่า
พวกมึงลุมกูไอ้เหี้ย
เขาบอกว่า
เออ
พนักงาน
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 ทั้งหมด
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมด เออเพราะตอนแรกไต่มา scope แค่รปภแล้วเมื่อกี้ก็เลยแก้เป็นพนักงานทั้งหมด
เออ
ไปต่อเลย
<laughs> โอเค
ถึงไหนแล้วนะพี่เรียนอะไรนะ
ไอ้พนักงาน
พนักงานทั้งหมด
พนักงานทั้งหมด วันนี้ไปลูกค้าแล้ว งั้นผมขออนุญาตไปที่ป๊อปคอร์น
เฮ้ยป๊อปคอร์นสเกลลงหนังอยู่หรือเปล่า
โรงหนังอะไร
ขนมขนมทุกอย่าง
เออขนมนะ
ขนมทุกอย่าง
ไม่ใช่ขนม
ป๊อปคอร์นเป็นขนมหรือเปล่า
snack กับน้อง
เถียงกันเองนะ
อ่าผมให้
อ่าได้เหลือผมใช่ไหม
อย่างน้อยผมมีแต้มติดแล้ว
ร้านอิเล็กทรอนิกส์
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ร้านค้าทุกอย่าง
อุ๊ย
ว่าไปแล้ว
โอเค
อ่า
เฮ้ย
โอเค
ชนะเฉยเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
แปลนำแต้ม
หรือยังไง
อ่าชื่อนักแสดงหนังแล้วกัน
เอาไปชื่อนักแสดงหนังดีกว่า
เออชื่อนักแสดงหนัง
ฮอลลีวูดไม่ค่อยได้ดูแต่จะ
ไม่กอด
ก็เยอะอยู่โอ้ย
ฮีเลเจอร์แล้วกัน
ฮีเดเจอร์โอเคโจ๊กเกอร์ถ้ามีโจ๊กเกอร์ก็ต้องมี
ต้องมี
ทอมฮอลแลนด์ก่อนละกัน
เอา
<laughs> ไม่ได้
เอา เอา
เออโอ้กูรู้แล้วโอเคโอเค
มากินฟินิกซ์ โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์เหมือนกัน
เฮ้ยโจ๊กเกอร์เหมือนกัน
เฮีย
อืม
คริสเตียนเบล
แบทแมนมาละแบทแมนมาละ
มึงอะ
อ้าวถึงกูแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่างนี้เลขหนึ่งวะ
ทอมแฮงค์
ทอมแฮงค์ถ้ามีทอมแฮงค์ก็ต้องมีทอมฮิดเดิลตัน
อ้าว
เฮ้ย
ตอบทอมครูซ
ก็คือ
เออมึงเอาทอมครูซป่ะ
คนแสดงโล
เออทอม
ทอมครูซป่ะ
กิไง
ครูซ
เอมมาสโตน
ชอแชงค์
ชอแชงค์ผมกลับไปที่แบทแมนดีกว่าเบนอัฟเฟล็ก
เอ็มมาวัสัน
เอ้ยมีเปล่าใครเอาไปแล้วเปล่า
ไม่มีไม่มี
ยัง
อ่า
แบทแมนที่พูดมีแต่มึงอะไอ้ว่าอะไรนะเอ็มมาวัตสัน
เอ็มมาวัสัน
สัน
ฮาริสันฟอร์ด
อ่า เฮ้ยมันชื่อเฮียอะไรวะ
ฮีเลเจอร์
ไม่เอาไปแล้ว วาคีเอาไปแล้วใช่ป่ะมึงเอาไปแล้ว
เอาคีบิเนียมาแล้ว
มาคิด วีโอกรอบรู้
หนึ่ง
ไอ้เฮียแล้วกูคนคิดจ่อย
สอง
ไอ้เชี่ยคน
ไปแล้ว
ไอ้เดเนียล
อ่า
เดเนียลเฮียแล้วเนี่ยนามสกุล
เดี๋ยวนี้อะไรเดี๋ยวนี้อะไร
อะไรเลยอ่ะให้ลาเชสลาเชสแดเนียลอะไรจำ
ไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ได้เอาคำนี้เอา
นี้อะไร
ชื่อ
ก็คนนี้ด้วย
ไอ้คนแสดงแฮร์รี่มันชื่ออะไรวะเดเนียลแรดคลิฟเดเนียลแรดคลิฟ
ซีริส อื
หลายกาจ
ม อย่างนี้แล้วกันเป็นผมยังไปที่หมวดฮีโร่ก็ยังเป็นสกาเลตโจแฮนสัน
อืมเอมมาสโตน
เอาไปแล้วนี่
ยัง
วสันต์เมื่อกี้วสันต์
วสัน
เอมมาสโตนพี่พูด
เออ
ใช่เหรอ
เอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ยมึงถูกกูเดียมากไอ้เหี้ย
เออสกุลเอมมาอะไรตุรกี
อ่า
อ่า ไง
อืม
หนึ่ง สอง
เจสันสเตแฮมใครวะ
ใช่นะ
ไม่รู้จัก
มีหัวโล้น
มันมีหัวโล้นๆที่มันเล่นอ่ะแต่พี่จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อนี้ไหม
หัวโล้นหัวโล้น ใช่ใช่
เจสันสเตแฮม
แอนโทนีสตาร์
ฮะ
แอนโทนีสตาร์
มีใช่ไหม
ไอคนแสดง The Boy อ่ะ
โอเค
โฮมแลนเดอร์อ่ะ
โอเค
ผมไปที่คริสแฮมเวิร์ด
อ่ะกูแบงค์โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
ได้ไอรอนแมนถูกต้อง อันหนึ่งนะอันนี้หนึ่งหรือเปล่า
ไอ้อ่ะ เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ยเสือกจำได้แค่ชื่อจูเนียร์ไอ้สัตว์ชื่อเฮียแล้ว
ไอ้หนึ่งจะสองดี
ไอ้เฮีย
ลัดเคสลัดเคส
I Am Legend มันชื่ออะไรวะ
สามไหมให้สามไหมตายยังตายยังนานแล้วนะตายแล้วเอาให้ไอ้เลเจนด์มาด้วยเดี๋ยวได้แล้วเนี่ย
เออมันได้แล้วนานนานเกินแล้วนานเกินแล้ว
แอมเลเจนด์ที่อะไรวะ
อ่ะเอาไม่รู้จัก
เอา
ชื่อลืมชื่อ
จบกันในเรื่องของฟรี
ผมไปที่ เวนอมแล้วกันทอมฮาร์ดี้
เฮ้ย อ่ะ วิลสมิธ
นี่ไงวิลสมิธไอเลเจนด์เนี่ย
เฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์เอ้ยลืมชื่อ
อืมผมไปลูกเขาได้ไหมจาเดนสมิธ
ได้ได้ได้
ไอ้เฮีย
ถือว่าอยู่ในฮอลลีวูดนะเป็น
ฮะมันจะแสดงได้ไหม
เป็น
เขาเคยเป็นนะ
เป็น ไอ้กังฟูเฮียอย่าง
อ๋อ จำได้ละ
แจ็คกี้ชาน
อ่า
จบมาเนี่ยมาเอเชียละ
มาเอเชียอย่างนี้
อ่า
มันจะยากหรือเปล่า
ไปกลับไปที่ฮีโร่ที่ผมถนัดคริสอีแวน
เอาไปแล้วนี่ไอ้
ไม่เมื่อกี้คิดเทมเบิร์ดผมไม่ได้มีคิดเลย
ผมไม่คิดที่อีแวนคิดแฮมเวิร์ดทอมฮาร์ดี้ทอมฮอลแลนด์ทอมฮิดเดิลตัน
เออคิดว่ายังไม่มี
จะครบมาเวลแล้วไอ้เฮีย
เอามาทั้งมาเวลเลย
คิดไม่ออกแล้วว่า
อย่างนี้เรียกหนึ่งหรือเปล่า
เนื้อหนึ่งอะ
หรือจะสองดี
สองอะนะ
คิดไม่ออกแล้วจริง
สาวนะ
สามแล้วกัน
สาวนะโอเคไอ้เชี่ยกูคิดอยู่ว่าไอ้เชี่ยทำไมกูไม่พูดหม่ำจกมกอะไรพวกนี้วะ
แล้วมึงรู้ไหมทำไม
ๆไม่บอกฮอลลีวูด
ไม่ไอ้มอสมาตัดฮอลลีวูดทิ้งเอาแค่
เออ
อ๋อ
นั้นแสดง
ที่มีที่หนังก็พอให้มัน
อ๋อโอเคโอเค
mass หน่อยเออแต่เราจะพูดก็ mass แหละ
เออ ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ลืมคิดหม่ำจกมกที่ในไทยก็มี
ตอนพูดฮอลลีวูดแล้วก็เอียแจ็คกี้ชานกูบอกว่ามันแสดงฮอลลีวูดเหมือนกันไม่เป็นไร
ใช่ใช่
โอเค
รอบสุดท้ายแต่ที่โจทย์ดิเอาอะไรดี
อาหารญี่ปุ่นครับ
เริ่มเลย
เริ่มที่ราเมง
นางโง่ครับผม
ทาโกยากิ
ไทยากิ
ไทยากิยากิโซบะ
พูดเป็นภาษาไทยได้ปะ
อะไร
อ่า
ข้าวเกรียบให้อาหารกวาง
เซมบี้
เซมเบ้เออ
อาหารญี่ปุ่นแต่คนไม่กินนะ
นารูโตะ
คนก็กินเซมเบ้คนก็กิน
ใช่เหรอ
อ๋อ
แต่มันแบบมันเป็นอยู่ในสปีชีส์เซมเบ้เหมือนกัน
ไอ
นารูโตะ
นารุโตะโอไอชิวะ
นารูโตะโอเค ทำละ
อืมคิว่าเหรอ เอ่อ
อันนี้
ยากิโทริ
หนึ่งครับเออไม่ใช่หนึ่งเนี่ยไม่ผิดวากิวครับผม อันนี้นับหนึ่งนะ
พุดดิ้ง
พอดีมี
อืม
ไอ เมลอนปัง
เฮ้ย
ยากิโซบะปัง
ฮะ
ตัดแล้ว
เราปังมีปัง
อ๋อ
มีปังมาตามหลัง
โอ้โห
ก็เลยบอกเฮ้ยซ้ำไหมปัง
ขนมปัง ก็ขนมปัง
ปัง
เนี่ยกูตอบเนื้อมาได้ไหม
ยากิโซบะไง เออเนื้อเอาดิ
กูมาอย่างกูมานี่ขวดเนื้อยาเนื้อมา
ได้
อ้าวนึกมานี่ขวดเนื้อมา
ฮอร์โมนย่าง
อ้าว
มันจายากิ
ผมละ
ออมเล็ต ข้าวไข่
อ้าว ได้ ไอศครีมฮอกไกโด
ไอศครีมโตเกียวนะ
เออ โตเกียวบานาน่า
ซาชิมิ
ซูชิ
อ่าเทมปายากิไปแล้ว
เต็มปังยังของฟูมอนจะ
ไม่รู้
เทมปายากิ แต่ยังไม่มีใครเถียงกันนี่แหละ
โอนิกิริ
กับปะมากิ
ดานี
เออ
นี่ได้ลำหนึ่ง
instant noodle
เฮ้ยอะไรนะ
เป็นกระป๋อง
ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิเขาเรียกอะไรอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไง
ได้มันไม่ใช่
โอเค
เออ
งั้นก็เป็น ไม่เอาสปีชีส์เนื้อเนาะเอา ฮงอ่ะรู้จักฮงปะ
งงอ่ะ
หมาเลย
ไม่
ผม
ไม่ใช่ฮงอ่ะที่มันเคี้ยวนานๆอ่ะ
เอาลุงโม่งพี่ตอบแล้วพี่ตอบแล้วพี่ตอบโฮโล
เออโฮโลโมเอา เอาเชี่ย
ภายในสาม
เออตอบผิดไปแล้ว
สอง
ตายแล้วถ้าตอบโฮโลโมถ้าตอบไปแล้วก็
ก็ได้ตอบแล้วก็ได้
เอาเมื่อกี้คิดออกลืมเลย
จบแล้ว
โซบะ
เนื้อวาน
เฮ้ย
สาเก
โอ้ย
เดี๋ยวมันอยู่ในอาหาร
ได้ปะ
เอาแล้วไง
นี่น้ำหนึ่ง
แกงกะหรี่
มาได้
อุ้ยมาละ
ชาหั่ง
ห้าง ข้าวผัดเอาสอง
ไอ้เหี้ยงงละ เหี้ยนับเวลาดิ
หนึ่ง สอง สาม
เหี้ยอะไรวะ
ไม่มีไป
นึกไม่ออกละ
มัทฉะ
อ๋อ
เหี้ยตอบสามที
ไอ้
เกี๊ยวซ่า
หมดความรู้แล้วอ่ะ นับเลยก็ได้นะ
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเจ้าแข่งกับราชาญี่ปุ่นอย่างกูก็เหรอ
สอง
อืม
เกียรตินิยมญี่ปุ่นนะกู
สามเราเรื่องมาไม่มีไหมไม่มีจบ
โอเคจบละ
เฮ้ยยังมีอีกเยอะเลยไอ้เหี้ยอุด้งเนื้อปลาหมึกเนื้อกุ้ง
สรุปคะแนน
พี่เทียนสอง
มึงแพ้ละ
โอสาม
กูรู้เลยว่ามึงแพ้
อย่างว่องไว
กูสูตรมาสามรอบไหมพี่ว่าไงอะ
แปะสรุปคะแนนแล้วคนที่แพ้ก็คือไอ้มอสถึงเวลาออกกำลังกายแล้ว
ไปบทลงโทษ
เย้
ยึดพื้นเท่าไหร่
ไปคนแพ้ บทลงโทษคืออะไรนะมันเรียกว่าอะไรซิทอัพปะ
มาจับขาหน่อย นะ
ซิทอัพใช่ไหม ซิทอัพกี่ทีครับ
สิบจีครับน่ารักน่ารัก
ติดหนักมากเลย
เอาเนี่ยปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เชื่อ เชื่อปกติเขา30นะ
ไอ้เนี่ยติดคอจะตาย โอ้โห
ไปเลยเพื่อน
หนึ่ง
เฮ้ยมันท่านี้เหรอวะ
สอง
ปกติเขางอขา
ปกติเขางอเข่าไม่ใช่เหรอ
สาม งอเข่ามันง่ายไปปะ
ไม่รู้ว่าอะไรง่ายไหนยาก
ไม่รู้
งอเข่ามันง่ายมันก็แค่นี้เอง
ก็งอเข่าไปดิ
งอเข่าก็ได้เออ
เออก็งอเข่าไปดิ
เอาใหม่นะครับ20ที
อ่ะงอนะ
อะไรใหม่ฮะ
ดูนับให้
20เลยเหรอ
20ง่าย
โอ้
หนึ่งสองสาม
ๆ1 2 3 1
ขยับเลย
เหี้ยแล้วหนึ่ง
2
สอง
3 4 2อ่ะ6 6อ่ะ2เอา8 9 10ไปเพื่อน
ติดคอจะตาย
ไปเอา10พอ10พอ10พอ ไปไปไปเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายสุดหล่อ